มาแกะกล่อง NARAYA X BUTTERBEAR ที่สั่งไปมาส่งแล้วค่ะ กล่องใหญ่มากกล่องเนี่ยยังเป็นลายยายเนยเลยนะคะ นารยาเขาทำดีมากๆเลยนะ ตั้งแต่คอแรกเลยผ้าดอแรกเลยเป็นเซตพวงกุญแจมีมา 3 แบบในกล่องนะเธอดูกล่องเขาดิน่ารักมาก นี่คือตัวแรกนะคะ น้องเนยหัวกระท้อนใส่หมวกเปิดหน้ามีความเท่แล้วก็น่ารัก อันนี้คือคอแรกแล้วก็อันนี้คือคอที่ 2 มีการ์ดมาด้วย ตัวที่ 2 นะคะไฮโซโบใหญ่เลยนะ ชิ้นที่ 3 นะคะต้องบอกว่าเป็นชิ้นที่ต่อชอบที่สุดนะคะยายเนยโพกผ้าตรงเนี้ยเขาก็จะทำเป็นลูกไม้ฉลุสวยหวานน่ารักเป็นยายเนยมาก แต่ว่าคือหน้าตาแสบและซนเหมือนเดิม วัสดุอะไรคือนารยาเขาทำดีมากๆอยู่แล้ว ชิ้นต่อไปหมอนค่ะดูสิเทียบกันหน้าต่อ เดี๋ยวต่อจะเอาหมอนตัวนี้ไปไว้ในรถนะคะเนาะมาเป็นหมอนแบบผ้าแบบลื่นๆด้านหลังก็จะเป็น NARAYA X BUTTERBEAR หน้ายายเนยแบบใหญ่มาก เป็นกระเป๋านะคะ ดูกระเป๋าดิ มันมีความเป็นผ้านะคะเธอ ว่าถ้าเกิดใครใช้กระเป๋านารยาอยู่แล้วอะก็จะคุ้นชินกับผ้าประมาณนี้นะคะผ้าอะไรน้องเนยคือน่ารักมากด้านบนก็เป็นซิปแบบนี้นะคะ ก็มีความบุนุ่มอยู่ มีติ่งตรงนี้ไว้ให้ด้วย ให้เอากระตาแขวนนะคะ น่ารักไหมล่ะ แถมเป็นถุงกระดาษมาให้เราด้วยเหมือนเดิม ซึ่งถุงคอเนี้ยสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นหูสีเหลือง น่ารักมากเธอ ก็หมดกันแล้วนะคะยายน้องเนย X นารยาไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชิ้นต่อไปที่เราจะได้จากยายเนยเนี่ยอะไรนะคะ บ๊ายบาย